ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอค่ะ Mazda 2 High Connect Sky Active นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่อนเพียง หกพันสี่ร้อย ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ หกสี่สองสี่ นั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีรายได้ เอาเป็นว่าถ้า หกสี่สองสี่ หกพันห้าร้อย นะคะ รายได้ของ หมื่นสามพัน ขึ้นไปนะคะ เป็น สอง เท่าเท่านั้นเองนะคะของค่างวดนะ เอาล่ะ คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไปนะคะ แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถสีแดงนะคะ กระจังหน้า นี่นะคะ กระจังหน้า M ปีกนกนะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ตัดหมอกให้ครบชุดด้วยค่ะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Sky Active นั่นเองนะคะ แม็กยางลงให้ใหม่นะคะ สติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะออกเลยนะ เป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ มาให้ด้วย กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ กันสาด Used for Mazda สอง ตรงรุ่นเลย และคันนี้มือจับนะคะ มือจับสีแดง สีเดียวกับตัวรถไปอีกนะคะ กลมกลืนน่ารักดีนะคะ นี่สเกิร์ตนะคะ มีมาให้รอบคัน และคันนี้มีสเกิร์ตปลายท่อคู่เท่ๆมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องให้ด้านหลัง และยังมีเซ็นเซอร์ให้อีกนะคะ แค่ด้านหลังก็ดูแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งนะคะ ไม่ใช่ที่นั่งสิทุกคนสำหรับห้องสัมภาระนะคะ นี่ห้องสัมภาระนะคะ มีแผ่นรองยางนะคะ และแถมยังมีพื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างมากๆ รถปี สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวพลอยจะใส่แม่แรงยางอะไหล่เอาไว้ให้นะคะ ให้ดูว่าตัวนี้อะไรเอ่ย เบาะพับราบอีกนะคะ ถ้ามีของยาวกว่านี้นะคะ ก็พับราบไปได้นะ เบาะเขาพับได้ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระมากขึ้นไปอีกได้ค่ะ เอาล่ะสำหรับ ภายในที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ที่ใครๆอาจจะคิดว่ามันแคบจริงๆพลอยว่าไม่ได้แคบอย่างที่คิดนะคะ ก็กว้างกำลังดี ได้ชุดเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตรับน้ำหนักได้ดียืดหยุ่นได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกันสำหรับที่นั่งคนขับนะ มีออปชั่นอะไรให้บ้างนะคะสำหรับตัว High Connect ค่ะ เบาะนะคะเป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยบรรยากาศโปร่งโล่งสบาย ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะปรับ info ต่างๆได้นะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลยเห็นไหมนะคะ รับสายวางสายตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้มี Cruise Control นะคะ ก็ล็อกความเร็วได้ง่ายๆเลยค่ะ กระจกนะคะก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะ และคันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดสี่ห้าแปดสอง นะ ไมล์ถือว่าไม่เยอะ รถปี สิบเก้า แล้วนะคะ แต่เป็นไมล์ที่วิ่งไปแค่ แป ดหมื่น โลนะคะนี่เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยค่ะ ตรงกลางได้จอทัชสกรีนนะคะดีไซน์เท่ๆ นิ้วจิ้มได้นะคะ ไปโหมดต่างๆได้หมดเลยนะคะ ระบบนำทาง Navigator ก็พร้อมใช้งานด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกล้องหลังกัน นี่กล้องด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตานะคะ ให้สาวๆ หรือใครก็ได้ <laughs> ให้คนขับนะคะ ถอยกันได้ง่ายๆเลยนะคะ และนี่คือบรรยากาศนะคะ สวยมากๆนะคะ ได้บรรยากาศสปอร์ตแบบนี้มาให้ค่ะ นี่ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้นะคะ ช่องเสียบแผ่น ซี ดี ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ให้ครบเลย และในโซนเกียร์นะคะ มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ Control Center นะคะ กด Navigator ตรงนี้ไปปุ่ม Home ตรงนี้ก็ได้นะคะ พอ Home เสร็จปุ๊บ หมุนหมุนหมุน แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดโอเค เพื่อเลือกฟังก์ชันนั้นๆนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรเชื่อมต่อนะ เราก็กลับนะคะ สู่อันเดิมได้นะคะ ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ เอาล่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า Mazda สอง High Connect Sky Active เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ราคาพิเศษเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเพียง หกสี่สองสี่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ แบบฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากดาวน์มีทุนทรัพย์ในการดาวน์ก็โอเคดาวน์ได้นะคะ เอาล่ะนะสำหรับใครนะคะที่ต้องการคันนี้ใช้เงินออกรถกี่บาท ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ รถสวยๆ คัดคุณภาพดีๆ ตรงปกนะคะ รอคุณอยู่ที่นี่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ติดต่อออกรถนะคะ ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ